ทุกคนครับวันนี้แม่ผมซื้ออะไรมาให้กิน บอกเลยนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยทุกช่วงเช้าทุกช่วงเย็นนะครับแม่ของเขมเองเนี่ยคอยหาข้าวหาน้ำให้กินนะฮะโตจนอายุเข้าเลข2แล้วก็ยังไม่พ้นให้แม่หากับข้าวให้อันนี้ก็จะเป็นข้าวเย็นในมื้อนี้แต่ก็บอกว่ามันคืออีหยังเด้อมันคือเนื้อของอะไรนี่คนพอจะรู้ไหมครับนี่มันคือเนื้อของอะไรครับผมก็เตรียมน้ำจิ้มมา2รส
ที่เด็ดอยู่ตรงนี้เลยครับ ผมกำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่นั่นเองข้าวที่หากินได้ยากสำหรับผมตอนที่ผมอยู่กรุงเทพเลยนะครับเพราะอยู่กรุงเทพแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้กินข้าวเหนียวเลยแต่ตอนนี้กลับมาที่ต่างจังหวัดภาคอีสานแล้วนะครับนานๆถึงจะได้กินข้าวเหนียวแถวอีสานบ้านเฮาเด้อสาเหตุที่ผมอยู่กรุงเทพแล้วไม่ค่อยได้กินข้าวเหนียวก็เพราะว่า
เป็น ครับ เลย
อยู่กทมก็กินอาหารหรูๆอ่ะเข้าคฤหาสน์บ้างอะไรเงี้ยคำแรกคือน้ำจิ้มแจ่วนะครับปึ๊บ เวลาผมอยู่บ้านเนี่ยข้าวเหนียวเนี่ยก็ต้องจ้ำดึบเข้าไป แซ่บอีหลีคนผมรู้สึกว่าจะมีคนแอบมองผมนะ เฮ้ยน้องสาว
นั่นแหละครับ
ผมเห็นน้องสาวคนนี้จ้องผมกินข้าวมาตั้งนาน ผมก็เห็นใจน้องสาวคนนี้นะ ตั้งตารอคอยของเหลือจากผม ผมก็เลยใจดีนะครับ ผมจะให้ของที่ผมกินอยู่เนี่ยให้กับน้องสาวคนนี้เองครับ
กินเป็นบ้าง หนึ่งสองแล้วอุ้ย หมาผม เอาน้องน้องไปไหนน้องน้องน้อง น้องไปไหนน้องเฮ้ย